สวัสดีครับวันนี้มาพบกับบาสนะครับซื้อขาย ที่ดินนะครับบาสพาลุย นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านกลางนะครับตำบลค้อใหญ่ อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแปลงนี้เป็นที่นา นะครับน้ำไฟพร้อมนะครับสี่ไร่หนึ่งงานยี่สิบเก้าตารางวานะครับเป็นโฉนดครุฑแดง นะครับโอเคแปลงนี้คือนะ เรามาดูกันนะครับ แปลงนี้อยู่ใกล้หมู่บ้านนะครับ ทำนาปี นาปังได้นะครับ นี่นี่แปลงด้านหลังผม นะครับอ่ะแปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอพนมไพรเนี่ยก็ประมาณ สิบกิโลเมตรนะครับนี่เดี๋ยวเราแผนกล้องไปรอบๆก่อนนะครับ เส้นนี้จะอยู่ใกล้บ้านชาติเจริญนะครับของตำบลนานวล เนี่ยออกไปตรงนี้ก็คือบ้านคำไฮ นะครับเป็นตำบลคำไฮ ห่างจากถนนหลวงสองศูนย์สี่สามเนี่ยสามกิโล นะครับ จะสองศูนย์สี่สามคือเราไป เส้นมหาชนะชัย ก็ได้นะครับไปจังหวัดยโสแล้วก็ออกไปเส้นนี้นะครับนี่ถ้าเราไปเส้นนี้นะครับจะไปจังหวัดศรีสะเกษราศีสไล บ้านมะเขือนะครับ ก็ห่างจากแค่ราศีสไลเนี่ยก็ประมาณ ผมให้เต็มที่ก็ประมาณไม่เกินสิบกิโลนะครับผม นี่ ที่เราจะขายอยู่แปลงนี้นะครับนี่ นี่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 แปลงนี้นะครับ นี่แปลงนี้นะครับ คือแปลงนี้เนี่ย ข้อดีคือ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ติดถนนหลวงชนบทนี่นี่นี่ เข้าออกได้หลายทางนะครับหน้ากว้างยี่สิบเจ็ดเมตรนะครับ หน้ากว้างมา จากหลักเขตแดนตรงนี้นะครับนี่ เห็นไหมหลักเขตแดนคือล้อมรั้วตรงนี้ นะครับ ก็ไปถึง ไปถึงนาไปถึงไอ้นาไปถึงต้นไม้เนี่ย เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ ต้นสะเดาหรือเปล่าปะเดี๋ยวเราเดินมาดูนะครับ ด้านหน้าเนี่ย ผมไว้แล้วนะครับผมไว้แล้ว ปะเดี๋ยวเราเดินมาดูกัน ด้านหน้านี่ทำบ้านได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำเถียงนาได้นะครับ นี่เรามาดูกันนะครับ คือ แถวนี้นะครับนี่แถวนี้คือ ผมดู ผมขี่รถรอบๆอ่ะนี่เห็นไหมมีอ่าวนี้นี่นี่ เขาก็ทำนาปังกันทำนาปีนาปังได้สองรอบ นะครับนี่ เห็นไหมฮะน้ำประปา ใช้ได้นะครับ นี่เห็นไหมน้ำประปาใช้ได้ไปเดี๋ยวเรามาดู นี่ก็มีคนอยู่หัวไร่ปลายนา นะครับ ก็เจาะบาดาลอีกหนึ่งบ่อ เห็นไหมฮะ เจาะบาดาลอีกหนึ่งบ่อ ข้างหลังเนี่ยข้างหลังที่ดินเนี่ย เขาจะทำเป็น ไปเดี๋ยวลงมาก่อน มา นี่นี่นี่เรามาตรงนี้เราจะได้เห็น กันชัดๆนะฮะ คือแปลงนี้นี่ทำนาปีนาปังได้ติดถนนลาดยาง มีน้ำประปามีบ่อบาดาลไฟฟ้า พร้อมนะครับนี่ ด้านนี้ก็เขาก็เป็นโรงงานขนมปังนะครับแต่ตอนนี้เขาน่าจะย้ายสาขาไปแล้วนะครับ สี่ไร่หนึ่งงานยี่สิบเก้าตารางวาเราจะขายอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นบาท ใครว่าแพงก็มาต่อรองนะครับผมมาต่อกันนะครับนี่ ด้านหลังนี่จะเป็นห้วยไส้ไก่ มันจะเป็นคลองน้ำด้านหลังนะครับแล้วก็ มันมีน้ำทำนาปีนาปังได้นะครับอยู่ที่เราปรับระดับที่นาให้มันต่ำหรือมันสูงแค่นั้นนะครับถ้าใครชอบ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับซื้อขายที่ดิน บาสพาลุยนะครับแปลงนี้ หกแสนห้าหมื่นบาทนะครับห่างจากตัวจังหวัดร้อยเอ็ดก็ประมาณ หกสิบห้ากิโลนะครับถ้าใครสนใจก็ กดติดตามช่อง YouTube นะครับช่องเพจนะครับช่อง Facebook ผมทางนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบายเบอร์โทรผม เดี๋ยวแป๊บนึงเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้านะครับเบอร์บาสนะครับซื้อขายที่ดินบาสพาลุยสวัสดีครับ